บ่ม <c oughs> ีที่ต้มหั่นน่ะบ่ไปกินน้ําเย็นบ่ไปบ่ไปแน่นึงเนาะองออันนี้หม้อนเมี้ยงทุกคนบ่แม่นหม้อต้มน้ําเด้หม้อนเมี้ยง พลาดแลวโอ้คนสีไดามาเนี่ยมันเป็นธรรมดาทำซอฟท่ามเพื่นนะอนว่าน่ะไปในเซาล์นี่นออ่ามันไปโอ้เป็นคนละคนเลยวันนี้ตอนอันตอนเก็บอันเก็บใบาสาเนาะเก็บใบาสากลับมาแปรงล้าง nắng có lên tôm, nè lên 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 miếng lên miếng lên miếng? lên miếng Ôm Ô lên lên miếng? lên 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 mình lên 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 miếng lên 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 ยงตัวที่ปุ่นนึ่งเลยตัวนึงแล้วจะมาเบยไปสักนี้เบยไว้ให้มันเย็นให้มันเย็นแล้วก็มาเป่าไอพี่เป่าไอ้นี้เป่าไว้ๆยัดใส่บังมืออื่นยัดใส่บังอ๋ออันนี้ทิศ Theo thàn... ờ. ôm. Ôm, ôm. Ôm, Ô, Ô. ôm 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 miếng ôm miếngôm ôm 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 miếng Ôm miếngôm ôm. ôm miếng Ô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 m miếng miếngôm miếng. miếngôm มันตัดบังไม้มาตัดบังไม้มาเพื่อยัดปื่นเพราะว่ามื้อนี้มันค่ำลเมื่อยเลยพักพนเก็บมืดอเลยมื้อนี้ตัดบังมาพุ่นตัดขุ่ผ้าวเลยโอ้ก่อนซีได้มาเนี่ยมันไม่ธรรมดาต่ำซอฟท่ามเพิ่นว่าก่ะไปได้เซาด้ยเนาะอ่าทุกทโถทุก ว่าคนมดบานผมเป็นมดบานเลยบักรลไรบานเนี่ย,าาย,านนยพากันไปตัดไม้อันนี้นะอันนี้เขาหองว่าไม้ไม้เฮียบ่ไม่ซอดไม่ซอสคักเนาะคือบุกมาปุ๊กอยู่พี่เลยบ่ถ้าต่อ,อยีป้ามันง่ายคนหนึ่งนะเ,เอามาเอามาปุ๊กได้บ่ได้ค่อยว่าม,มาปุ๊กพี่ดีกว่าบา่ามาปุ๊กแล้วก็จสิบซุ้มหนึ่งล้วก็่ท้าไปตัดอยู่เลย นักเนี่ยล็อกนั่นเอาห้าข้อก่อนเขาไปมือก้อนเลยไปมือก่อนเลยไปก่อนเจ้าไปไปสลามไปสลามเออสลามอยู่พุ่นแปะดูพุ่งอยู่เล้ไก่เออเจ้าก็ไปกับพุ่นหนึ่งเออกับสลามกี่กับไป จักไั้ก่อนท้าก็เจเ้าเลืกก่อนเดี๋ยวสัมภาร์ก็เจ้านี่นึงก่อน <c oughs> สัมภาร์ทีมงานอ่ะเก็บเมียข้าก่อนเราจังสิกลับไอ้ยังกินมแมลงหนห <c oughs> เนี่ยเรา, <c oughs> าเสียรถออกต <c oughs> าเรา, <c oughs> าเรายงสิย่าง,ง,ง <c oughs> อืียย่าง อทางยากเนี่ยเจกนทางไหนนี่ลง่านเป็ดทางงานจีนแตทางนั้นทางงานดนำมุงไก่ชิย่างไปเออสนามพอดีเออไปสนา่มที่เออเอาสุกดีสุกดีคัดน้ามาแล้สิมาลิ้นนเมืสอิไปนอนสนามเออไปนอนสนามสลาม ทำปสบตอนนี้เราขึ้นกลับมารอบซ่องเพราะว่าไปเมื่อกี้เราติดฝ่นไปเอารถมาเด้เจ้ารถว้ไ,ไก่ ต้นตกในแห่งมืดเลยเนาะเอานั่งท้าจนเมื่อย <c ười> นั่งท้าจนเมื่อยกับโบเลียวเดี๋ยวได้ได้ Đi <laughs> ừ. bưng nướng miếng mà Hãy <laughs> มาอีกแล้วรอบนี้เป็นรอบที่ซ้ำหรอฟุ้นเนี่ยหนาวคอมเมื่อเมื่อเมื่อเร็วเอ้าโค้ชลงมาแล้วว่เมื่อปะเนี่ยเออแล้วมันก็ที่เนี่ยแหละเอ้ยยังงี้อ่ะเอ้ยเอ๊ะ

Tẩy lại tẩy lại không tối lại

ôm miếng ôm miếng ôm ô ôm miếng mà một hơi cưa nó

คุนี่ป่จะข้องส่วนอะบ่นี้เออบ่เออคุณน่ะคุณนึงหเนาะนี่ยล้วนี่แล้เนาะเราบ้นี้ไปไปส้วนให้บ่เนี่ยบ่เนี่ยบ่บัตเปลี่ยนเปลี่ยนเยนนะตอแห่งให้บ่เนี่ยบ่บ้านี้ไปมุ่นไปตอแห่งเพิ่มัวมนะทั่วมนะบ่ซืมือนี้เอาแห่งรแล้วเนาะแล้วมือ่ตไปไปต้อแห่งเพิ่ม เยา,น,น,านีอ่ะน่ะคา้าหมดเลยนะหมดโอ้อยนี่าไปบ้านเลยนูไ้ไปเยยให้บบหมดฮะย่าไปโอขันไปเลยนอนพีเลยวด้นี่คนตกกลับไปวะกแหงกบุไป ปาสิแกงพุนไปโอ้เราเฝ้าไปเกไกที่นองสองคนเดี่ยวนอยู่ใช่นี่แม่หน่แม่นะแม่ออนด่าอแม่ชาวดานแม่หมดน่ะมดเด็กเ่ยู่ใช ชอบผู้อ้บนไหนบนนั่นก่อนบนมีพี่ต้มผ่าน่ะบุบไปกินน้ำเย็นบุบไปบุ๋บอะไนึงเนาะน้องอาพนอพนเหรอเดี๋ยวให้ไอไปทายดใช่ทายยังัมเลบ่ ปล่อยเกลืออยังต้องเล่นกเลยปล่อยเกลือบูมาจากเพื่ออะไรให้กันเลยมาเนี่ยด่าใค้มาหำังที่เนี่ยบูมูเดี๋ยวชิผาช่องเศร้ามีไปกินน้ำเย็นอ่านได้อ่านได้ หันได้ก็ได้เอ้าบุงูเลยบุมีก็หันได้ก็ได้น่ะบุมีตีซื้อหันได้ก็ได้น่ะเฮ้ยแข็งพุตไปเลยวะบัวไปหันไดยังวะฮะหันไดวะ บานปักหลงล่าง,งที่ฝนตกจะมีมอกสลัวสลัวขึ้นมาอเป็นไอมอกเป็นกินไยของความเป็นธรรมชาติตอนนี้เบ้าคิงติดฟ้นทุกคนเวลานี้ห้าโมงยังแหละกับบานบ่ไไ้เดี๋ยวรอท้าฟ้นสาตรนิดนึ่งก่อนรอฟังสถานการณ์เมืองตึมนิดหนึงคาดนะฮะว่าฟ้นโบเซานในแก็จะเป็นตรงไรแข้งเพราะว่าเบ้าคิงเอาเสื้อกันฝ้นมาอยู่ทุกคนมอกลงมา เอาไปเสิเอาไปเสิร์สิี่ว้าวถูกสามสิบปลายโลห้าสิบเมื่อนโมได้ไรเนี่ยเนาะเมื่อนเรามีแบรห้าเราลมบุ้มยู่เลยนี่ไก่บ่ ป้าพี่น้อง5สิบโลเด็ดแบบนี่เลยอันนี้เป็นยิงย่งยิ่งผู้ยิง่งส่วนพ่าเราใหม่ความแข็งแห้งเต็มรอยเลยทุกคนประมาณหลักไป ทีมงานไปอเป็นคนละคนเลยโอนี้ตอนนั้นตอนเก็บอันเก็บใบสาเนาะเก็บใบสากลับมาแปลงรางมาเนี่ยโอ้พี่ผู้หญิงก็รอผู้ชายเออผู้ชายก็รอผู้หญิงก็งามต่างจากตอนเก็บใบสาขนาดเลยโอ้อันนี้น้องสายซื้อเฟืองเฟืองอันนี้แม่เอ็มเอ็มผู้นี้ใส่ท่ายลบไปลบมาอันนี้แม่ เออหมดน้องมดตะหน่อยโอ้โหผู้ดองแค่คงเป็นน้ำคืออะไรเวลาล่ะนี่ขาดผู้นึงบ่มาเฮ้ยย่างมากนการตะบอดกันตาโอ้โหโซ่เหรอหึ้ยแต่แบบมันไปได้จังเลยเงินเราอยู่ใสู่้ไกลฮ้ตะบอดทางซ่ยังไปได้โมของมานจีนแท้แน่ไปกับมันมค้ดนะเอ้าสมองพาไปโอ้โ ทุกคนวันนี้พาทีมงานเก็บใบซามาสลองสลองน้ำแดงๆเนี๋ยจักน้อยเพราะเค่นี้เดินทางกลับทุกคนเพราะว่าบได้เตรียมตัวชีมานอนเครื่องสุดเดียวค่ะคิงมาคือว่าวันนี้มาเบิ้งลาดเหล่าก่อนรอบน้าทิมานอนจากซ่องคืนเลยรอบน้ารอบนี้เอาแบบนี้ก่อนว่าเป็นครั้งแรกที่มาครั้งแรกแท้ๆเดี๋ยวรอบน้าจะมามาแน่นอน เพราะว่าติดใจล่ะะเห็นเก็บใบาสาเห็นเก็ยบย่างนี่โอ้คักไล้ชิดใจไร้เป็นวิธีชีวิตท,ที่น้าคนห้าแล้วก็น้าสัมพัสยักษ์ทายทอนเรื่องเราอยู่ที่มู่บานส่วนเพเรามือก็คือบานปักหล่องไล่คนนี้วันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเจอกับ โีคครับผู้ชมเนาะที่พาไปนั้นก็เป็นทริปเยือนมู่บานสุนเพาเลาไม่ท,ที่บ้านปักลองเมืองไส่สะท่านทุกคนแข้งสยบุรีทริปมีสั้นๆทุกคนหนึงวันทุกคนหึวันบวกเปนหนึ่งคืนหนึ่งวันมาตำนเซากับตนแหลงทุกคนขอบใจสาหรับทุกคนที่เขามาให้กำลังใจบบลคิงรายการที่คนหล่าวเดี๋ยวบบลคิ้งจะไป เแ็ปคอนเทนต์เกี่ยวกับวิถีชีวิตขลองพินส่วนพาอยู่ไส้ฟังทุกคนติดตามให้กำลังใจเนาะผู้ที่บริจาคกดติดตามฝากกดติดตามทุกคนฝากค,คอมเมนต์กำลังคลิปแต่ตนจนจบโดยบุคคลโฆษณาที่เป็นการซอยคาน้ำมันรถเบลคิงเป็นการสนับสนุนเนาะสำหรับคลิปนี้ข้อจบสำนีนทุกคนเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้ใกล้ข้อเก่าของว่าสบายดี